คลิปนี้อยู่กับพวกเราแต่งรถเชียงรายนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้อง City ปี 2020 Up นะครับ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กรถ 5 ประตู วันนี้มาติดตั้งชุดแต่งรอบคันกับเรานะครับ เป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง แล้วก็สปอยเลอร์หลังของแบรนด์ดังนะครับ Wazuma X นะครับ ตัวนี้ อ๋อได้68ได้68 คันนี้เป็นแบรนด์ได้68 มีใบรับประกันสินค้ามาด้วยเป็นแบรนด์แท้นะครับได้68 ภายใต้แบรนด์ได้68 Wazuma แล้วก็ไฟวานะครับ อ่ะมาดูงานกัน สเกิร์ตหน้านะครับ ตัว Wazuma หรือไฟวาตัวนี้นะครับ สวยมากนะดีไซน์เป็นสีดำด้านตัดแดงนะครับ ตัดสีขาวตามตัวรถ ดีไซน์เป็นคล้ายๆกับลิ้นหน้านะ ใส่แล้วก็ดูสปอร์ตดูสวยมีแท็กไฟวามานะครับ ติดตั้งกับตัวรถแล้วสวยงามเข้ารูปเป็นอย่างดีนะครับ มาดูด้านข้างกัน นะด้านข้างก็เป็นสเกิร์ตข้างไฟวานะครับ ดีไซน์เป็น มีปีกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแท็กไฟวาสีแดง เป็นสีตัวรถสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วยดำด้านแล้วก็เส้นแดงนะตามสไตล์สเกิร์ตทรงสปอร์ตนะ ส่วนสปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์ทรงยกติดตั้งกับตัว 5 ประตูนะครับ เป็นทรงยกแบบนี้ติดตั้งครอบทับเข้าไปไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ใช้ 3M แล้วก็ primer 3M คุณภาพสูงในการยึดติดนะครับ ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างแล้วก็สปอยเลอร์นะครับ ส่วนสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างเรายิงน็อตนะครับตามจุดมาตรฐานเพื่อความแข็งแรงนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะ ยิงหลบในจุดที่หลบสายตานะครับ ส่วนสเกิร์ตหลังลูกค้าใส่เป็น Ultimate มาอยู่แล้วนะ วันนี้มาเติมหน้าข้างแล้วก็สปอยเลอร์ นะครับ พวกเราก็ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับใช้ City หรือว่าใช้รถรุ่นไหนก็ตาม สามารถมาปรึกษาพวกเราแต่งรถเชียงรายได้เราเป็นมืออาชีพด้านการแต่งรอบคันแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานตรงรุ่น งานดัดแปลง งานแปลงโฉมงาน facelift พวกเราเป็นมืออาชีพ เรามีห้องทำสีเป็นของตัวเองนะครับงานซ่อมทำสีอะไรต่างๆเกี่ยวกับชุดแต่งเกี่ยวกับกันชนก็ปรึกษาพวกเราได้ แต่งออกมาแล้วสวยต้องแต่งรถเชียงราย TR-CLUB นะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ต้องไม่พลาดปรึกษาเราในการอัปเกรดรถยนต์นะครับนอกจากงานชุดแต่งแบบนี้แล้วเรายังมีงานอัปเกรดไฟหน้างานกันชนเหล็ก roll bar ออฟโรดงานฝาปิดท้ายกระบะงานฝาท้ายไฟฟ้าจอ Android เครื่องเสียง Hi-Res Audio เพื่อนๆสามารถสอบถามพวกเราทางเพจทางไลน์ร้านนะครับทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Instagram ได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่หลังตึกธกสสาขานางแลเข้าซอยนางแล4มานิดเดียวก็จะเจอพวกเราเลย คลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งที่ไว้วางใจพวกเราให้อัปเกรดงานชุดแต่งแบบนี้ให้นะครับ สวยๆเลย คลิปนี้ จบแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ